ครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาตัวหูฟังไร้สาย แล้วก็ต้องการของ Apple นะครับ ตัวนี้ AirPods Gen 4 นะครับ นี่ครับ Gen 4 โมเดลนี้นะครับ เราได้มาราคา 2,000 กว่าบาทในช่วงโปรโมชั่นนะครับ 2,000 ปลายๆนะครับ ครับของแท้อยู่ในซีลนะครับจาก ร้านตัวแทน มีทั้งร้านของ Apple เองแล้วก็ร้านตัวแทนนะครับ ของแท้เหมือนกันนะครับเพื่อลองเช็คดูนะครับ ซื้อร้านไหนก็ได้ที่ราคา ถูกกว่านะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็ตัว AirPods Gen 4 นะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่น ธรรมดานะครับ จะมี 2 รุ่นนะครับ ปกติเป็น ตัว ANC ด้วยนะครับ ANC จะแพงกว่า นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ธรรมดานะครับ Gen 4 เดี๋ยวมาดูว่าแถมสายชาร์จ ด้านล่างให้หรือเปล่านะครับ ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ในรุ่นนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีสายชาร์จนะครับ หรือว่าไกล เชื่อว่ามีก็บอกกันได้นะครับแต่เราไม่มีนะครับ ครับแค่นี้ครับในกล่อง เป็นตัวพอร์ต USB-C แล้วนะครับ สำหรับตัว Gen 4 นี่ครับ ก็มาแกะกล่องให้เพื่อนได้ดูก่อนนะครับ ส่วนการใช้งานต่างๆรอติดตาม ในคลิปต่อไปนะครับ